สวัสดีครับ มาพบกับงาน DIY ครับ เครื่องตัดหญ้าสองจังหวะครับ นี่ตัวนี้เลยครับ ใส่กับบาร์สิบสองหัวโต ทำยังไงมาดูกันครับ ครับสำหรับเครื่องตัดหญ้าตัวนี้นะครับ เราก็แปลงหัวเกียร์ครับ เป็นแบบ ใส่หัวตัดแต่งกิ่งครับ จากตัวเดิมมันเป็น สิบเอ็ดจุดห้า เรียวครับ หัวลูกปืน เนื่องจากบาร์หัวลูกปืนใช้โซ่เล็ก แล้วก็ เวลาตัดกิ่งไม้แบบนี้ครับ กิ่งไม้มันดีดทำให้โซ่ตกเร็วครับ ก็เลยแปลง เป็น สิบสอง หัวโตครับ ใส่กับโซ่สามทับแปด โซ่ขนาดกลางครับ แล้วก็เครื่องตัดหญ้าตัวนี้ก็เป็นเครื่องตัดหญ้าสองจังหวะนะครับ ก็แปลง จากคาบูลูกลอย เป็นคาบูพับปั๊มนะครับ ของ ที แอล สี่สาม ครับคาบูตัวนี้ แล้วก็ใส่กองน้ำมันลงมา เพราะว่าเวลาเราขึ้นตัด ที่สูงครับ เราต้องใช้ เราต้องนอนแบบนี้ครับ เอียงขึ้น ถ้าใช้คาบูลูกลอยเหมือนเดิม ก็ทำให้เครื่องดับได้ครับ ก็เลยแปลงเป็นคาบูพับปั๊มครับ แต่สำหรับใครที่มีเครื่องตัดหญ้าสี่จังหวะที่เป็นคาบูพับปั๊มก็ สามารถใส่ได้เหมือนกันครับกับตัวนี้ ครับ จะลองตัดให้ดูครับผม สำหรับประโยชน์ตัวนี้ก็คือ เรา ไม่จำเป็นต้องขึ้นไปตัดกิ่งครับที่มันสูงสูง แล้วก็ไม่ต้องใช้อะไรนะ พวกพลาพวกอะไรขึ้นไปตัดครับ ใช้ตัวนี้เลย ก็แต่งคมเลื่อยนิดหน่อยครับ องศาฟัน ก็ประมาณนี้ ยี่สิบห้า องศานะครับ ถ้า สามสิบ องศาหรือ สามสิบห้า องศานี่คือมันจะแหลมเกินไป แล้วก็มันจะ จิก ไม้ครับทำให้ มันกระตุกครับ เวลาเราเลื่อยมันจะกระตุกนะกระชากครับ ก็เลยแต่งประมาณนี้ แต่มันก็กินไม้ช้านิดหน่อยนะครับ ก็ได้ประมาณนี้ครับ <laughs> ใช้งานได้ดีครับผม